สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิกกี้จะพามาที่ที่หนึ่งก็คือที่เนี่ยเหมาะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มากเลยนะคะถามว่าทำไมถึงเหมาะก็เพราะว่าร้านเนี้ยมันชื่อว่า ninety-nine cent store นะคะก็คือทุกอย่างในเนี่ยราคาแค่ เก้าสิบเก้า เซนต์เมื่อ สิบ ปีก่อนนะถ้าทำไมยังไม่เปลี่ยนนะแต่ว่าป้ายมันก็ยังขึ้นอยู่ว่า ninety-nine cent เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรที่ขาย ninety-nine cent มา ninety-nine cent ก็คือประมาณ สามสิบสามสิบเอ็ด บาทไทยเนี่ยนะคะแต่เมื่อก่อนที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีทั้งแบบผักผลไม้สดมีของใช้ของกินแล้วก็บางทีก็มีแบบมีเสื้อผ้ามีหมวกมีอะไรแบบนี้ขายด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้กลับมานานแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยอันนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่กลับมาที่จะเข้าไปในร้าน ninety-nine cent นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรขายบ้างราคา สามสิบ บาทเหมือนไดโซะเลยอะแต่ว่าถูกกว่าไดโซะตั้งครึ่งหนึ่งนะสามสิบ บาทเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรกันค่ะก็จะมีนะพวกกระดาษทิชชู่นะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์กระดาษทิชชู่ที่แบบกระดาษเช็ดมือ เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ ก็ตก สามสิบ บาท อันนี้เป็นกระดาษสำหรับเช็ดหน้านะคะ เนี่ยเนาะ facial tissue นะคะโอ้ยแพ็กเกจน่ารักมากเลยอ่ะ สามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ มี frozen ด้วย สามสิบ บาท มันจะถูกกว่าไทยหรือเปล่านะอันนี้ก็ สามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แบบกล่องแบบนี้ ถือว่าถูกนะ เพราะตลาดข้างนอกขายอยู่เกือบสองเหรียญเหมือนกันนะคะ นี่ก็มีเยอะ แล้วก็จะเป็นพวกกระป๋องกระแป๋งกระถังถังขยะกระมังต่างๆนะคะ ฝั่งนี้เป็นการ์ดก็ เก้าสิบเก้า เซนต์เหมือนกัน อย่างอันนี้นะคะ เห็นเยอะๆแบบนี้ไม่ใช่ว่า เก้าสิบเก้า เซนต์นะ เราต้องดูให้ดีเนี่ย อย่างเนี้ย เจ็ดเก้าเก้า แต่มันก็ถือว่าแบบ มันไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็โอเคนะ ถ้าใครต้องการใช้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ อันนี้ก็เหรียญเก้าเก้า เป็นเหยือกน้ำ ตรงนี้นะคะก็มีแก้วไวน์ แก้วน้ำ ไซส์ต่างๆ เก้าสิบเก้า เซนต์เหมือนกัน เนี่ยนะคะ แก้วไวน์ เก้าสิบเก้า เซนต์หมดเลยแก้วแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทยจำได้ว่าแพงมากนะ เขาเรียกว่า mason jar มันก็จะแบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือ เก้าสิบเก้า เซนต์แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ในครัว ที่วางผลไม้อะไรแบบนี้มั้งนึกไม่ออกเหมือนกันขนมปังหรืออะไรแบบเนี้ย เก้าสิบเก้า เซนต์หมดเลย วันนี้นะคะ สิบสี่ เหรียญ แต่ว่าเป็นเซตแบบใส่พวกน้ำตาลครีมอะไรแบบนี้มั้ง เซตกาแฟอะชาอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เมื่อก่อนราคาแค่ เก้าสิบเก้า เซนต์ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นราคาแล้วเป็นเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ก็มีองุ่นด้วย องุ่นก็เหรียญเก้าสิบเก้า เหมือนกัน ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ก็ดูโอเคอยู่ แล้วก็มีมะพร้าวเหมือนบ้านเรานะคะ เหรียญเก้าสิบเก้า อันนี้เป็นที่จิ้มกับสตรอเบอรี่น่าจะเป็นเหมือนแบบอะไรอะ White melting wafer อืม เอาไว้จิ้มเนาะ จิ้มกินกับพวกสตรอเบอรี่ พวกถั่ว พวกอะไรแบบเนี้ย น่าสนใจ ส่วนนี้เป็นผัก spinach นะคะ หรือเขาเรียกว่าผักโขมฝรั่งนั่นเอง ลูกชายวิกกี้ชอบมาก เดี๋ยววิกกี้จะซื้อกลับไป อันนี้น่าจะ เก้าสิบเก้า เซนต์อยู่นะ หรือเหรียญเก้าสิบเก้า ไม่รู้ อ๋อ เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นผัก ก็ถือว่าราคาโอเคอยู่ อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ สองพาวเก้าสิบเก้า เซนต์ นี่ก็เป็นผักสลัดต่างๆนะคะ ก็จะเหรียญเก้าสิบเก้า มีราคาเดียวเลย มีทุกประเภทนะคะ ยาวไปถึงโน่นเลย เหรียญเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เดี๋ยวจะมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นเหมือนแบบเอาไปทำโคสลออะไรพวกเนี้ยนะคะ ที่เขาจะหั่นมาไว้แล้ว ข้างล่างนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ผักกาดเขียวเหรอหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ถือว่าถูกมากนะ หกสิบ บาท เมืองไทยนี่ไม่ได้อ่ะ ผักกาดแก้วนะคะ ไปทำสลัด โซนนี้จะเป็นโซนสลัด มีครูทอนขนมปังกรอบด้วยนะคะ อันนี้เป็นมันแก้วกับมะม่วง มะม่วงเม็กซิกันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเปรี้ยวๆหน่อย แล้วมันก็แบบ มันก็ไม่สุกซะทีเดียว แต่มันก็ไม่ดิบซะทีเดียวนะคะ พูดถึงมันก็ไม่ค่อยอร่อยอะนะ แต่มันก็ลูกละ เก้าสิบเก้า เซนต์ คือมะม่วงที่เนี่ยไม่อร่อยบอกเลย สู้ของไทยไม่ได้ แต่ก็กินแบบจิ้มน้ำปลาหวานเลยแม้ก็ได้อยู่นะ แต่กินกับพวกรอให้มันสุกก่อนจะไม่สุก ยังไงมันก็จะเปรี้ยวอย่างเงี้ย มอสซาเรลล่าชีสสติ๊กนะคะ เด็กๆน่าจะชอบ เก้าสิบเก้า เซนต์ เดี๋ยวมาดูซิมีกี่อัน อืม มันก็ไม่ได้บอกว่ามีกี่อันนะ ก็บอกแค่ว่า ห้า ออนซ์นะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ก็ลองดูก่อนก็ได้เนาะ เผื่อจะดี ตรงนี้เป็น corn dog นะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์เหมือนกัน ตรงนี้เป็นพวก blackberry frozen นะคะ ผลไม้ frozen ผัก frozen hash brown frozen แล้วก็พวกอาหารไมโครเวฟต่างๆนะคะสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น แต่วิกกี้ก็เคยกินอยู่นะ มันก็อร่อยดีนะ คือบางทีมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบอดอยากหรือไม่มีอะไรกินนะ แต่คือมันแบบเฮ้ยอยากฉันอยากลองรสชาติเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย นี่มี apple pie ด้วยนะคะสามเหรียญ มีข้าว brown rice สองเหรียญ ข้างล่างนี้เป็นวิปครีมนะคะสองเหรียญเหมือนกัน เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาก็เลยจำกัดบอกว่าให้นมแค่คนละสองแกลลอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไปตลาดอื่นจำได้ไหมคลิปอื่นวิกกี้อะคือนมหมดเลยนะ ที่นี่ยังมีให้แต่ว่าคุณช่วยแบบแบ่งคนอื่นด้วยนะ ซื้อ อย่าไม่ใช่ซื้อหมดอยู่คนเดียว ก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่นะคะมีน้ำผลไม้ fruit punch นะเลมอนเนดแล้วก็มีพวกเบอร์รี่รวมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีพวกของ frozen ต่างๆนะคะสองอันเก้าสิบเก้าเซนต์นี่เด็ดสุด อันละห้าสิบเซนต์นะคะสองอันเก้าสิบเก้าอันนี้ก็สองอันเก้าสิบเก้านะ เป็น snack เล็กๆนะคะ น้ำผลไม้กล่องใหญ่เหมือนกันนะดูดิ กล่องเบลเลอร์เบล่าเลยอะหนึ่งจุดเจ็ดห้าลิตรนะคะ แค่เก้าสิบเก้าเซนต์เองไส้กรอกด้วย ขนมปังนะคะ คนที่เนี่ยชอบกิน cinnamon roll มาก แต่ว่าที่เนี่ยมันดูไม่ค่อยน่ากินเลย แต่มันก็สองเก้าเก้าเนาะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ว่า lemon slice loaf cake นะคะ Colgate ที่นี่สามสิบบาทเองนะ ถูกกว่าเมืองไทย แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยเมื่อกี้ก็เคยใช้ก็ดีอยู่นะ Aqua Fresh หลอดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ถือว่าโอเคสำหรับราคา สามสิบ บาท เนี่ยนะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ มีหลาย Colgate เลย Colgate มีหลาย Colgate เลยนะคะ เขามีหลายสูตร Sparkling White Action Triple Action Cavity Protection สามสิบ บาท น้ำยาบ้วนปากก็ สามสิบ บาท นี่ สามสิบ บาทหมดเลย ฟินเลยถ้าใครอยากประหยัดมาที่นี่ได้นะคะ เรามีนี่ด้วยนะคะ เกรดที่เป็นแบบที่เอาไปใส่ตามห้องตามห้องน้ำอะไรเงี้ยที่นี่ก็ สามสิบ เหมือนกันนะคะ ถูกกว่าเมืองไทยเท่านึง แล้วก็มีหลายอันด้วย อันนี้เป็นแบบ linen cotton linen นะคะ นี่มีหลายยี่ห้อด้วยนะ มียี่ห้อนี้ด้วยเป็นดอกไม้ สามสิบ บาทเองนะคะ ดีมากเลยอะ่ะ เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เขาบอกว่าได้ตั้ง ร้อยห้าสิบ โหลดเนี่ย ก็คือใช้ได้ ร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ มีดาวนี่ด้วยนะทุกคนนี่ แต่ดาวนี่นะแพงก็คือสามเหรียญกว่า โซนนี้นะคะเป็นพวกของใช้พวกเครื่องมือช่าง พวกไฟหลอดไฟสายไฟกาว ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ ของเล่น ทำความสะอาดสายคล้องคลออะไรต่างๆ ก็จะมีฝั่งนี้เหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบเก้า เซนต์เนาะอย่างที่เห็นก็คือเนี่ยนะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ แก้วโฟม แก้วจานโฟมสำหรับจัดปาร์ตี้นะคะ ถ้าใครเคยดูหนังฮอลลีวูดนะคะ เวลาเขามีฉากปาร์ตี้หรือแบบจัดปาร์ตี้แบบอะไรที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นแก้วสีแดงนี่แหละ เป็นประมาณนี้แหละ ที่นี่มีเพียบเลยนะคะ ก็เซตหนึ่งก็ เก้าสิบเก้า เซนต์เหมือนกัน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีแดงกันเนาะ เหมือนที่เราเห็นในหนังทั่วไปนะคะ ตรงนี้เป็นพวก เป็นพวกโซนจัดปาร์ตี้นะคะ สมมติว่าถ้าเรามีปาร์ตี้วันเกิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไร baby shower ก็จะแบบเป็นเซตชมพู ก็จะเขาจะเป็นเซตสีชมพูแดงฟ้าใช่ไหมน้ำเงิน เหลืองเขียวอะไรเงี้ย สมมติถ้าเรามีปาร์ตี้แล้วเราแบบเฮ้ยปาร์ตี้ธีมสีเหลืองเงี้ยเราก็มาดูที่นี่ได้เลย ทุกอย่างก็เหมือนกันก็ราคา เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ เพียงแต่บางอย่างอาจจะต้องบางอย่างก็ต้องดูนะ ถ้ามันไม่ใช่ เก้าสิบเก้า เซนต์ก็ก็ระวัง แต่คือเป็นแหล่งที่แบบไว้ซื้อของจัดปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะโซนนี้เป็นโซนขายของพวก office supply นะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลย ปากกาดินสอ highlighter สมุดโน้ต เครื่องคิดเลข ปากกาเมจิกอะไรต่างๆ ก็จะอยู่โซนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบเก้า เซนต์เนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้แพงไปกว่านี้หรอก มีเยอะมาก ดินสอสีอะไรแบบเนี้ย ถ้าอยู่ในนี้ได้เป็นชั่วโมงก็อยู่ได้นะเนี่ยแบบเลือกกันเพลินเนี่ยสำหรับใครทำธุรกิจนะคะ ก็สามารถซื้อไปแปะสินค้าได้ อะไรแบบเนี้ยนะ sticky note post it นะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรนะ wood wooden stick อันนี้เป็น acrylic paint นะคะ สติกเกอร์ต่างๆสำหรับใช้ตามงาน งานฝีมืออะไรแบบนี้ก็มีกรรไกรกาวนะคะ โอ้อันนี้เป็นไอ้ที่ดูดปุยขนจากเสื้อนะ สองเก้าเก้า ของเด็กของเล่นของขวัญเด็กก็มีนะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็จะเป็น สีสันสดใสเป็นไข่เป็นอะไรแบบเนี้ย เยอะมากไข่กระต่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งแบบ ฝรั่งเขา ชอบเทศกาลนี้มากเป็นเทศกาลที่ ทุกคนต้องไปโบสถ์ไป church เนาะแล้วก็ไปเฉลิมฉลองวันวันกลับมาเกิดของพระเยซูนะคะ ก็คืออีสเตอร์นั่นเอง สัญลักษณ์ก็คือจะเป็นไข่แล้วก็กระต่ายเนาะ เหรียญเก้าเก้าเอง นอกจากจะมี อีสเตอร์นะคะ ก็จะมีเซนต์แพทริกก็คือมีนาเนี่ยแหละ จะไม่ได้ว่าวันไหน แต่ว่าน่าจะผ่านไปแล้ว เพราะว่าเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off แล้วนะคะ ปีนี้ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีไวรัสเนาะ ก็คือวันวันที่ เนี่ยประมาณเดือนมีนาต้นๆนี่แหละ ก็จะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องมีสีเขียวติดตัว ถ้าไม่ถ้ามีคนไม่มีสีเขียวก็จะก็คือจะโดนหยิกว่างั้นนะเด็กๆเคยเล่นกันเนาะ เซนต์แพทริกนะคะ section ขนมค่ะทุกคนดูสิ เป็นไข่อีกแล้วนะ เพราะอย่างที่บอกเป็นอีสเตอร์ใช่ไหมคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมแบบ gummy bear เป็นแบบ Sour Punch ขนมหลอกเด็กต่างๆนานา Starburst Happy Cola Peach Ring ไอ้พวกนี้ก็คือแบบ ขนมหลอกเด็กต่างๆนะคะ เหมือนกัน เก้าสิบเก้า เซนต์ เห็นไหม เก้าสิบเก้า เซนต์หมดเลย นี่นะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม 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 อันนี้รสอะไรนะ ไม่ได้บอก อันนี้เป็นคาราเมล อันนี้เป็นธรรมดานะคะ สีน้ำตาลทุกคนรู้จักกันดี แล้วก็สีเหลืองก็เป็น peanut ข้างใน เก้าสิบเก้า เซนต์ ก็จะมีลูกอมอีกหลายๆประเภทนะคะ เวลาฮาโลวีนเนาะถ้าจะต้องมาซื้อลูกอมแจกเด็กๆก็ที่นี่ก็ ตอบโจทย์เหมือนกัน โซนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ น้ำอัดลม น้ำกระป๋องอะไรพวกเนี้ย มีให้เลือกหลายอย่างอยู่นะคะ ที่นี่มีศรีราชาไทยด้วยนะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ คือคนที่เนี่ยชอบกินมาก เพราะเขาไปใส่เบอร์เกอร์ ใส่ พาสต้า แล้วก็ใส่อาหารไทย อาหารเอเชีย อาหารจีน แล้วก็ใส่ อร่อยมาก ถูกด้วยที่นี่ เก้าสิบเก้า เซนต์เอง hot sauce อาหารกระป๋องอย่างอื่นก็มีนะคะ อันนี้น่าจะถูกใจพวกสายเบเกอรี่ เชอร์รี่กระป๋องนะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ ถูกมาก เชอร์รี่กระป๋องสำหรับคนชอบทำพาย นี่เป็นแอปเปิล แอปเปิลกระป๋องนะคะ พีชกระป๋อง นี่ก็เป็นแอปเปิลกระป๋อง คือเหมาะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกคน bake คนชอบ bake เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ นมข้น ถูกมากจริงๆ นี่คือบรรดาน้ำสลัดต่างๆนะคะ บางอันก็เหรียญ สี่สิบเก้า บางอันก็ เก้าสิบเก้า เซนต์ ที่เราเห็นกันอยู่คือน้ำปลานะคะ น้ำปลา แต่ว่าไม่ใช่น้ำปลาไทยนะ น้ำปลาไหนไม่รู้ ซอสหอยนางรม ซอสหมัก ซอสญี่ปุ่น ก็หลังจากที่ไปเดินตลาด ninety-nine cent มานะคะ สรุปแล้วก็ได้ของประมาณ สี่ห้า อย่าง แล้วก็บวกภาษีด้วยก็ราวๆหกเหรียญนะคะ ถือว่าไม่เลวนะ สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นเอ่อเป็นชีสเนาะ แล้วก็มีพวกเจลโล่ที่เอ่อเด็กๆชอบกินนะคะ ก็ขนมที่เป็นเม็กซิกันแต่จะเอามารีวิวให้ให้ดูนะคะ แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยของกินที่แบบขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรที่เป็น ของใช้หลักๆ เพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างรีบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่นาน เพราะว่ามันมี ไอไวรัสระบาดอยู่ก็เลยอยากรีบกลับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ จริงๆอ่ะลืมซื้ออันนึงก็คือพวกไอ้ hand sanitizer พวกที่เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ อันนั้นก็ซื้อที่นั่นก็ถูกดีเหมือนกัน เอ่อถ้าพูดถึงจะมารีวิวตลาดอันเนี้ยก็คืออยากจะบอกก่อนว่า ของมันถูกก็จริงนะ แต่คนที่ไปเดินอ่ะก็คือเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามัญชนมากๆหน่อยอ่ะบางทีก็เป็นเหมือนคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกือบจะ homeless อยู่แล้วนะคะ ก็คือจะจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเทียบกับไปเดินตลาดเอ่อตลาดแถวบ้านตลาดเท้าโซนนั้นอ่ะ ก็จะดีกว่านี้เยอะ แต่ว่าอันนี้จะอย่างที่บอกแล้วคือราคามันถูกมากอ่ะมันก็จะเป็นคนชนชนชั้นแบบชนชั้นล่างๆหน่อยนะคะ ดังนั้นนะมันก็จะเจอคนที่แบบพูดจาไม่ดีหรือตะโกนโหวกเวกหรือไม่มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะก็จะต้องจะต้องเจออยู่แล้วในที่แบบนี้นะคะ เพราะว่าของมันถูกอะเนอะถ้าไปตลาดแพงๆของที่มันราคาเต็มๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจอแบบนี้หรอก แต่มันก็จะมีตลาดอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดที่เป็นตลาดเม็กซิกัน ก็จะมีคนเม็กซิกันเยอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็จะเจอคนเม็กซิกันแล้วก็ นิสัยก็จะเม็กซิกันกลิ่นเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็คือวัฒนธรรมมันก็จะเปลี่ยนไปตามตลาดแล้วก็ราคาด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วคอยดูว่าคราวหน้าวิกกี้จะพาไปไหนหรือจะพาไปกินอะไรเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ